กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเป็นวันสุดท้ายของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ วันสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้รับ แนวทางจาก ปู่ทองกับปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นได้เฮ็ดเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ ตัวใด พี่น้องนะครับ สองอาจารย์เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเอาเอานำเสนอให้แน่ นะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วมั่นใจแล้วอืมเอามั่นใจแล้วก็ ขอขอบคุญขอบคุณปู่ทองนะครับเนาะกับปู่อุดร ขอขอบคุญขอบคุณปู่ทองปู่อุดรหลายๆที่ เอาแนวทางมานำเสนออีกพี่น้องนะครับว่ามั่นใจแล้วแนวทางตัวนี้ หนามาหนาซื้อหนาลงทุน พี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แก้มือพี่น้องนะครับ ที่เข้าตาพี่น้องบอที่ถือใจพี่น้องบอเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนวทางของปู่ทองเนาะให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด คือเป็นวันหวยลาวพัฒนาออกพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวไปใส่วันที่กันสักก่อนพี่น้องนะครับเนาะใส่วันที่ก่อนนะครับเนาะของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วปู่ทอง นะครับ วันที่ วันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้อง นะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ พฤศจิกายนนะครับ สองห้า หก สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ทอง เนาะ ลาวพัฒนาปู่ทองเด้อ ลาว พัฒนา ปู่ทอง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นพี่น้อง นะครับเพิ่นจะให้วิ่งตัวใดพี่น้องเดี๋ยวไปพิจารณาน้ำกันนะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเนาะ บ่ธรรมดาพี่น้องนะครับแนวทางปู่ทองปู่มงคลนี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อใจดีสิบอกให้แนวทางมันเก่งเล่าอีหลี วิ่งบนล่าง ยอมรับว่าเพิ่นเก่งเล่าอีหลีพี่น้องนะครับ ปู่ทองปู่มงคลเนี่ย นะครับ แม่นบ่แม่นพี่น้อง ปู่มงคลก็แตกบนแตกล่างกันพี่น้องคันได้เข้าล่ะ งวดที่ผ่านมานะโอ้ยทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะสามหกทั้งสี่เจ็ดพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีเก่งอีหลียอมรับว่าแนวทางของเพิ่นนี่เก่งอีหลีพี่น้องนะครับจะถิ่มจะปลายจะปล่อยกันแล้วกันพี่น้องนะครับแม่นสิดุดก็สร้างขอให้ตามขอให้ติดต่อสำหรับปู่ทั้งหานี่พี่น้องนะครับเนาะ อ่ะพี่น้องเพิ่นฟันให้ตัวใดพี่น้องฟันให้ตัวไหน เนาะ มื้อนี้สิสรุปฟันธงให้ได้พี่น้องนะสำเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์จะสรุปฟันธงให้เด้อนะครับมื้อนี้รอชมรอดูได้เลยนะครับ สี่ แปด สี่กับแปดเป็นของปู่มงปู่ทองพี่น้องนะครับปู่ทองวิ่งสี่กับแปดพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้องมักกะจัดกัดกะพานเด้อนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดได้เสมอ นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอา สมควรเหมาะสมหรือไม่ชอบหรือไม่ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แต่ว่าผ่านอย่าผ่านซื้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางสกอนก็ได้ นะครับ พี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปูทองเนาะ นะครับว่าปูทองจับคู่ยังไงพี่น้อง ปูทองจับคู่ ยังไงพี่น้องนะครับ สี่ สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นี่คือแนวทางของปูมงคลเออปูทองพี่น้องนะครับแนวทางปูทองเด้อ นะครับพี่น้อง มาเบิ่งชุดที่สองของปูทองพี่น้องเนาะ ว่าปูทองเปิ้นเอาแนวทางหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ว่าแนวทางของเปิ้น ถึกตาถึกใจพี่น้องบ่นะครับ แปด สาม แปด ห้า แปดเจ็ด แปดเก้า นี่คือแนวทางของปูทองพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอามักพี่น้องกระจัดขัดพี่น้องกระพานนะ นะครับนี่คือแนวทางของเพิ่นเนาะ นะครับ ชุดสรุปฟันธง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน วันนี้ เห็นแน่นอนพี่น้องสำหรับฟันธงสรุปสุดท้ายของลาวพัฒนาเด้อ เอาพี่น้องครับผม ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องของปูทองพี่น้องนะครับเนาะวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปูทอง วิ่งบนล่างสี่กับแปดจับคู่สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ดและแปด เก้าพี่น้อง อย่าลืมแคปหน้าจอปูทองไว้เป็นพยานหลักฐานวันนี้สองทุ่มสามสิบรู้ผลทันทีพี่น้องเข้าหรือหลุดนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ